สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม Gas Station Simulator นั่นเอง EP ที่ 4 แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเจอสัตว์เลี้ยงของเราก็คือน้องอุนจินะคะ ตอนนี้เราเหลือแค่เก็บทิปให้ได้ 100 นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะของในสต็อกก็กำลังจะหมดแล้ว เราก็สั่งสินค้ามาเลยจ้า อย่างละหนึ่งนะคะ เอาไปอย่างละหนึ่งแล้ว อันนี้เอาไปสักสองเอ้ย พอคอนเอาไป3นะคะ แล้วก็อันนี้ เอาไปเดียวพอ 1หมวกตำรวจเอาไปเลย ถูกนะคะ ถูก 9 แล้วกัน แว่นตา นี่1โอเค ซื้อยางรถก่อน ยา 3 แล้วกัน สวัสดีค่ะ ของเยอะนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดของกัน
เพิ่มของไปโอเค โอเค หมวกตำรวจเยอะซะด้วยนะคะ ราคาถูกค่ะ ไปวางก่อน ขนม วางก่อนนะจ๊ะ ฝั่งนี้ใกล้หมดหรือยัง โอ้แต่หนักจะเต็มนะวะ ตอนนี้ เต็มที่เต็มคาราเบลเลย อ่ะ ไอติมนะ วางให้หมด ไปหยอง โอเค น้ำอัดลมนะคะ จัดไปเต็มตู้ แล้วก็หนังสือพิมพ์ ใครชอบเล่น เกมไขว้ปริศนานะคะ จัดมาเลยจ้ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาอีกแล้วนะคะ สำหรับแก๊งเอเลี่ยนของเรานะคะ มาเลยค่ะ เลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อนนะคะ ว่ามีขยะลงไปไหมเอ่ย ไปหาน้องอุนจิของเรากัน สวัสดีจ้าน้องอุนจิ อยู่ไหมจ๊ะ อยู่ที่เดิมเลยครับแม่ มีขยะชิ้นหนึ่งนะคะ อ่ะ กินเลยลูกว้าว เรียบร้อยนะคะ ปลดล็อกความสำเร็จแล้ว เย้ เลเวล 6 เป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดก่อนนะ ล้างรถ จัดไป น้ำมันเครื่องนะคะ 2 อย่างนะคะ โอเค คุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้ปิดแล้วนะคะ อุ๊ย ปิดแล้วก็ไม่บอก เห็นเปิดตั้งนาน ขอโทษค่ะ อะไรอยากได้หมวกนั้นก็ไม่บอกตั้งแต่แรก มีเท่านี้ก็ซื้อไปเท่านี้นะคะ คุณลูกค้า โอ้ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เอ้า รถชนนะคะ อะไรครับเนี่ย โอ้ย จราจรมาติดขัดอะไรตรงนี้คะ คุณลูกค้า แล้วคุณมาชนอะไรคะเนี่ย รอคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ สามารถเข้าไปในโรงซ่อมรถได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรีเซ็ตจราจรก่อนนะคะ ตอนนี้มันติดขัดนี้ มินลืมบอกนะคะ มินได้ทำการทาสีห้องใหม่นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ แต่มินลืมจริง ร้านเปิดแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถเข้ามารับเชิญรับชมได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้เงียบสงัดมากค่ะแม่ โอ้ my gosh กองทรายอยู่ข้างหน้าเลยจ้า นะคะ คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังจัดการค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้เราอัปเกรดปั๊มน้ำมันนะคะ ให้เป็นเลเวล 5 นั่นเอง สิ่งที่เราจะปลดล็อกนะคะ ก็คือศูนย์อากาศ แล้วก็ชั้นวางใหม่ ก็ห้องน้ำลูกค้า จุดจอดรถ ตัวอย่างพนักงาน บริการทาสี ของตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็การอัปเกรดสิ่งก่อสร้างนะคะ เงินไม่พอจ่ายค่าอัปเกรด โอเคนะคะ ตอนนี้ตังเราไม่น่าจะถึงได้เร็วๆนี้ แล้วก็ขออนุญาตกู้เลย แล้วเกรดปั๊มน้ำมันกันเลย ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับสายโทรศัพท์ก่อนนะคะ เฮ้ย มีคนโทรมา เฮ้ย ฉันต้องยอมรับความคืบหน้าของคุณ
เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมไม่มีความละอายที่กำลังโทรหาคุณมากกว่าครอบครัวพันธมิตรทางธุรกิจ แต่คุณยังเป็นหนี้ฉันอยู่หรือเปล่านะ สบายใจได้มีเงินแล้วโทรหาฉันคราวนี้ไม่รีบไม่รีบ
นี่ก็ ทำการจัดร้านนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เราได้ทำการขยายร้านแล้วเนาะ
ได้นะคะจัดร้านก่อน โอเคเติมสต็อกไว้ด้วยจ้า
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของขนมนะคะ งานต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเก็บเงินครบแล้วนะคะ โทรหาลุงเพื่อล้างแค้นนั่นเองชำระหนี้ ตอนนี้ก็จะเก็บเงินให้ครบ 5,000 นะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีเงิน 2,600 กว่าแล้วนะ เราจะมาใช้หนี้ลุงกัน งานปัจจุบันนะคะ เงินเราจะลดตามหรือเปล่านะ จ่ายกันเลย โอ้ เงินเราลดตามจริงๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูสินค้ากันนะคะ เอาอันนี้ ไม่รู้ว่าตังจะพอไหมนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปจัดของในร้านกันนะคะ วางให้หมดเลยแล้วกัน ขนม
สือพิมพ์ มีแล้วนี่ไงคุณลูกค้าก็มาเลือกซื้อเลือกชมได้เลย น้ำอัดลงอัดลง วางให้หมดเลยแล้วกัน คาแคร์นะคะ หมวก แว่นตายัง
เดี๋ยวเราไปตรงสนามบาสกันนะคะ นี่ไง ปึ๊บ เย้ กินมันตุตุใช่ไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวทำการขยายโกดังกัน อันนี้ จะได้มีพื้นที่ในการเก็บสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะ 5,000 แล้วนั่นเอง เราไม่ได้กู้เงินลุงเลยนะคะ ใช้ชีวิตแบบปกติมาก แบบของหมดก็ไม่เติมอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกไม่กี่เหรียญก็จะครบแล้วนะคะ อุ๊ย น้ำมันหมดขออภัยค่ะ ได้อะไรมา โอ้ ขายเลยละกัน เย้ เรียบร้อยนะคะ งานปัจจุบันของเรา ไปโทรหาลุงกัน เรียบร้อยนะคะ ปลดล็อกความสำเร็จแล้ว เย้ ว้าว สวัสดีครับ ผมเอาเงินมาใช้หนี้เรียบร้อยครับ มีเงินให้แล้วเหรอ นี่ครับเงิน ไหนเงิน นี่ครับ เฮ้ย มีงูผ่านไปด้วย ลุงให้พี่มาเอาใช่ไหม เจ๊ปะ
Hey, punk!
เฮ้ย
Place you've got here is
ซื้อหมวกร้านเราไปหรือเปล่าเนี่ย
all the money
มีเงินให้แล้ว
everything.
หมดหนี้หมดสินนะ
Boss left you
เดี๋ยวมาไว้ใช้ใหม่ละกัน
a little twerp. Go check out your
น่ารักอ่ะ ถือตุ๊กตาด้วย
peace.
มองไปทางนู้นนะ ก็จะเห็นใครมารับรบกวน นี่ แดนิสนะคะ เป็นศพไปแล้วเหรอ โอเค ใช้เงินแล้วนะคะ แดนิส เธอเป็นศพไปแล้วเหรอ โอ้โห อ๋อ ตู้นี้นะคะ มันจะ drop ของ โอเค เราสามารถเอาไปตกแต่งในห้องเราได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดี What อ๋อ เราขยายมันใหญ่ขึ้นนะคะ ทำให้มีพื้นที่เยอะขึ้นนั่นเอง แต่เราจะไม่ตกแต่งห้องเราหรอกนะคะ <laughs> เรามีหน้าที่ไปทำงานต่อนะจ๊ะ เอาว่ามันมาอีกแล้วนะคะ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว เดี๋ยวเองเจอนะ อ๋อ อันนี้นะคะ จะเป็นตัวไล่เดนิสนะคะ ให้ออกไปจากร้านเรานั่นเอง มันก็จะส่งเสียงมาทางนี้ ปีดปอด ปีดปอด มาแล้วเหรอ อะไรเงี้ย มันตกใจนะคะ มันก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปเลยจ้ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากู้เงินลุงนะคะ ขอกู้เงินหน่อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ กู้เงินเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะซื้อน้ำมันมาก่อนนะคะ น้ำมันคือแบบหมดเกลี้ยงนะจ๊ะ จ่ายพนักงานเราไป แล้วก็สินค้านะคะ น้ำอัดลม โอเคยังอ่ะ พอหรือยัง อ่ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ อ๋อ น้ำมันมาส่งเรียบร้อยแล้ว แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงมาอีกแล้วนะคะ กับรถแดงเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีงานปัจจุบันมาให้เราทำแล้วนะ ไปนะคะ โอเคค่ะ เราได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการจัดสต็อกกันเลย วางไปก่อนนะคะ เยอะมาก แล้วก็น้ำอัดลมนะคะ วางหมดเลยแล้วกัน หนังสือพิมพ์ แล้วก็คาแคร์นะ ชุบ แว่นตา หมวกนะคะ ไอติม เลยค่ะ 4 รสนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าของร้านเราก็จะเยอะขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาเงินที่เหลือนะคะ ไปทำการเพิ่มลานจอดรถนะคะ ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดได้ไหมนะ ได้แล้วนะคะ แต่ว่าต้องขยายพื้นที่ในราคา 1,000 เหรียญ ได้เลย เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย ทุกคน มิ้นลืมดูนะคะ มีความท้าทายขึ้นมานะคะ ก็คือให้เติมน้ำมันกับรถประมาณ 10 คันนั่นเอง มาเลยจ้า รีบเข้ามา รีบเข้ามา เติมน้ำมันฟรีค่ะ จัดมาเลย เต็มถังนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เรามีเงิน 1,500 เหรียญแล้ว เพิ่มเลยจ้า ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามีที่จอดรถประมาณ4แล้วนะคะ มีห้องน้ำเอาไหม ยังไม่เอาดีกว่า ทีนี้นะคะ เราจะมา ใช้บริการทาผนังนะคะ สั่งซื้อเลย ช่วยมาทาผนังสีหน่อยนะคะ ทาสีผนัง ทาผนังสี ร้านเราก็จะเพอร์เฟกต์กว่านี้นะคะ เพราะว่ามันแบบว่า ตอนนี้เราไม่ได้ทาสีมันก็เลยดูโทรมนิดนึง รู้สึกว่าลูกค้าเราเยอะขึ้นนะคะ มาแล้วจ้า บริการทาสี ดีไซเนอร์มาแล้วจ้า เขาจะทาสีให้เราสีอะไรนะ หรือว่าให้เราเลือกเองนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพิ่งใช้บริการครั้งแรกนั่นเอง มาดูกัน สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ คุณที่ใช้บริการทาสีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ช่วยทาให้หน่อยนะคะ เอาแบบสวยๆเลยนะคะ ได้เลยค่ะ เขาจะเดินไปไหนอะ ขอเดินตามติดชีวิตเขาก่อนแล้วกันนะคะ ดู โอ้โห แป๊บเดียวค่ะ บันเทิงเลยทีนี้ แป๊บเดียวคือทาสีทั้งหมด โอ้โห โอ้ my god 500 นี่คุ้มนะคะ ดีกว่าเสียเวลาทาเองนะ ขอบคุณนะคะ ยินดีครับ ผมไปก่อนนะครับ ไม่ทาหลังคาให้หรอคะ <laughs> เขาไม่ได้ทาหลังคาให้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หลังคามันก็เอาแบบนั้นไปก่อนละกันเนาะ แล้วคือเขาทาข้างในด้วยหรือเปล่า เขาทาข้างในให้ด้วยนะคะ เลิศไปอีก สั่งน้ำมันมาเพิ่มนะคะ น้ำมัน เพิ่มน้ำมันหน่อยค่ะ ไม่พอ ต้องการ800หาตังก่อนแล้วกัน ว้าย มาอีกแล้วนะคะ แก๊งเอเลี่ยนของเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gas Station Simulator ร้านMiMint CH ค่ะ รีบเข้ามา รีบเข้ามานะคะ ก่อนของจะหมดอายุค่ะ ถ้าของหมดอายุก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใหม่นะคะ ภายในวันนี้ เติมสต็อกให้เลย โอเค รีบเข้ามา รีบเข้ามานะคะ ยิ่งคนมาเยอะนะคะ เรายิ่งได้เงินเยอะนั่นเอง อะไรที่มันไม่มีคุณลูกค้าไม่ต้องซื้อนะคะ เก็บร้านก่อน ของมันรกเวอร์ จัดหนักจัดเต็มนะคะ เอาเลยค่ะคุณลูกค้า ว้าย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอซื้อชั้นวางก่อนนะ ชั้นวางของแอลกอฮอล์นะคะ เอาเล็กนะคะ อันเล็ก แล้วก็ วางตรงนี้ไปเลย ได้ไหม ติดอะ ตรงนี้แล้วกัน วางไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเดี๋ยวค่อยจัดให้มันอยู่ใน จังหวะเดียวกันนะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ คุณลูกค้า เงินดูฟูๆมากเลยนะคะ ตอนนี้ เราสามารถจ้างพนักงานได้อีกไหม อ๋อ ซื้อได้แล้วนะคะ จัดไป เย้ เพิ่มพนักงานอีกคนหนึ่ง ดูจาก การ ทำงานนะคะ คนนี้น่าจะดี แต่ว่าคนนี้ก็ดูแบบว่าเป็นคนแบบ เข้าหาได้ง่ายนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณลุงเดี๋ยวจ้างทีหลังนะ ขอจ้างคนนี้ก่อน ตอนนี้นะคะ เราจ้างพนักงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการบอกการทำงานเขาก่อนนะคะ ว่าเขาควรอยู่กะไหนนั่นเอง เรามาคุยกันหน่อยนะคะ คุณลุงค่ะ งานหลักคุณลุงนะคะ ให้ซ่อมรถนะคะ แล้วก็งานรองให้คุณลุงทำความสะอาดสถานนะคะ เป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ ทำกับคนแรกนะคะ โอเคค่ะ คุณลุงค่ะ ประมาณนี้นะคะ พักผ่อนได้เลยค่ะ พี่คะ พี่มีคนทำงานด้วยแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จะได้มีคนมาแบ่งเบาภาระของฉัน ยินดีค่ะพี่ ตอนนี้นะคะ ก็ขอเก็บเงินทำเงินไปก่อนนะ แล้วก็ใช้หนี้ลุงไปก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเวลาใช้หนี้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่มินด้วยนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้ะน้องสาว